สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศนะคะ มาพบกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวลาวเองก็ทำลาบปลาตองเนาะพี่น้อง ลาบปลาตองก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนประเทศไทยเพิ่นก็จะฮ้องเป็นปลากายเด้อพี่น้องเด้อ ประเทศไทยเพิ่นก็สิฮ้องเป็นปลากายเนาะ ส่วนมันเป็นสีเหมือนสีออกดำๆเนาะจะเป็นข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วเราต้องคั่วให้มันดำๆนะคะ พร้อมข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ส่วนผักข้างเคียงของเราก็มีผักกาดขิวนะคะ แล้วก็มีสะระแหน่นะคะ มีแตง มีถั่วพูนะคะ มาชิมกันเลย ข้าวเหนียวห่อนๆนะพี่น้องเนาะ เสียงก็จะดังเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อลาบปลาตองเด้อพี่น้อง แซ่บหลายนัวพี่น้อง อืม มันก็จะใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วคั่วให้มันดำๆพี่น้อง อืม อร่อย ตัวใหญ่ๆเลย สาวลาวสั่งเข้ามาเนาะ ตัวสองร้อยกว่าบาท อืม แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย เอ้ยตุ้ย เข้มข้นนะคะ ประเทศลาวเพิ่นก็ฮ้องว่า <coughs> ลาบปลาตองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ประเทศไทยเพิ่นก็ฮ้องปลากาย อาจจะไม่เสียงดังไงเรื่องพี่น้องเรื่องหน่อยนึง <laughs> ซ้ำติตีให้มันได้พี่น้อง
ครับ
ตำจนเมื่อยแขน ลูกซ้ายมา ตำค่อยๆตำค่อยๆตำแล้วก็ ค่อยๆหยดน้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเอ้ย ซ้ำจะได้กินเนาะ ตำตำตำให้เขาอันนี้เนาะ มันได้เหนียวได้เข้มข้นแบบนี้ ใส่พริกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ อืม ความเหนียวความข้น อืม สะระแหน่ เข้มข้นตุ้ย ใส่เนื้อปลาบ่หลายพี่น้องแต่ว่ามัน เราค่อยๆตำค่อยๆนี่ไปมันได้หลายเนาะ โดนละสาวลาวบ่ได้กินลาบปลาตองเนาะ ความเข้มข้นเนาะ ส่วนผักกินกับเนาะ ผักอะไรก็กินกับได้เด้อ อืม เราต้องต้มน้ำปลาร้านัวๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้มน้ำปลาร้านัวๆแล้วก็ <coughs> มาคนให้มันเย็น เวลาเราตำปลาแล้วเราก็ค่อยหยอดน้ำปลาร้านั้นลงไปเนาะ อืม ความเหนียวเนาะ อืม หากินบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย หามาแซ่บๆกับสาว หาก็เลิกเวียกมาเนาะพี่น้อง แต่เราเอาพริกเอาพริกแดงมากับอยู่เด้อแต่ว่าใส่พริกแห้งไปแล้วมันเผ็ดเนาะ ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง เข้มข้นเข้มข้นพี่น้อง อืม อืม กับสะระแหน่หอม <coughs> เฮ็ดหลายโพดเนาะพี่น้อง กินบ่หมดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ เดี๋ยวไปกิน <laughs> ไปกินข้างนอกต่อนะ ฝนตกเนี่ยเด้อพี่น้อง เสียงฝน บก บกแหลมพริกก็ยังเผ็ดนะพี่น้อง หมกพริกแห้งเนาะ ตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยแหละพี่น้อง แต่ก่อนอยู่บ้านเนาะ <coughs> พ่อสาวลาวเฮ็ดเฮ็ดให้กินประจำเนาะ มาอยู่พี่แล้วมันหาปลาก็ยากหาหยังก็ยากเลยพี่น้อง นานๆทีค่อยได้กิน ฝนตกซุมื้อซุมื้อเลยพี่น้อง อืมคืนนี้ก็ ฝนตกน้ำท่วม หน้าบ้านสาวลาวเนาะ น้ำท่วมถนน ข้าวเหนียวห่อนนะพี่ ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> เผ็ด เผ็ดพี่น้อง พริกแห้งเผ็ดหลาย เอาสำหรับคลิปนี้เนาะสาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวด้วยนะคะ นี่ก็กินบ่หมดเนาะเหลือเดี๋ยวไปกินนอกรอบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าท่านใดมาหาสาวลาวเนาะสาวลาวกลับไปสาก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ถึงที่ซ่าแน่สาวลาวก็สิไปหาเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย